คอนนิจิวะ สวัสดีตอนบ่ายค่ะทุกคน ตอนนี้มีพาทุกคนมาที่ม่อนแจ่ม และโรงแรมนี้ ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นแบบจ๋าๆเลยทุกคน เราลองมาพักกันดูนะคะว่าที่นี่จะเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้รู้สึกดีมากอากาศประมาณ 18 องศานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันเลย โอ้โห ดูบรรยากาศการตกแต่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต
ก็จะมีพนักงานนะคะ พาเราไปเช็คอินอีกห้องหนึ่งนะคะ เขาแต่งตัวกันแบบน่ารักมากๆเลยทุกคน กลิ่นอายญี่ปุ่นมาเต็ม
เพราะว่าไม่มีแดด
แสดงว่าเราโชคดีวันนี้มาอากาศเย็นเลย ดูสิบรรยากาศ เรามาถึงห้องเช็คอินแล้วค่ะ น่ารักมากเลย แล้ว welcome drink นะคะ เป็นชากลิ่นมิ้นท์ค่ะ พนักงานดูแลเราอย่างดีนะคะกำลังพาเราไปที่ห้องพักค่ะ ตอนนี้อากาศอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 20 องศา และนี่คือภายในห้องพักค่ะ Onsen at ม่อนแจ่มค่ะ สไตล์ญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ บาร์บริเวณนี้ก็จะมีเป็นพวก complimentary ต่างๆ ชากาแฟ น้ำดื่มนะคะ แล้วก็ยังมีไฮไลท์คือ เครื่องดื่มสไตล์ญี่ปุ่นในตู้เย็นนั่นเอง ว้าว ว้าว น่าสนใจนะคะ และนี่คือวิวจากห้องพัก มันดีงามขนาดนี้เลยทุกคน นี่คือวิวส่วนกลางที่ตะกี้ตอนรอเขาทำห้องก่อนเช็คอินเนี่ย เราก็ไปนั่งทานชาด้านฝั่งโน้น ตรงนี้เป็นออนเซ็นนะคะ ที่นี่แยกชายหญิงนะคะ ไฮไลท์คือมีทั้ง indoor และ outdoor อยู่ในนั้นนะ เห็นบรรยากาศแล้วอยู่ต่ออีกคืนเลยค่ะทุกคน นี่เลย สาเกเขามาเสิร์ฟให้พร้อมแล้วในห้องนะคะ น่าทานมากๆเลย และนี่ค่ะ คือที่นอนสไตล์เรียวกัง แล้วก็ยังมีชุดยูกาตะนะคะ ให้เราได้ใส่ไปถ่ายรูปเดินเล่นชมสวนในโรงแรมด้วยค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ น่ารักเชียวค่ะ อ่างน้ำมีลายดอกไม้ด้วย แล้วก็มีเครี่ที่เราคุ้นเคยใช้กันอยู่แล้ว และแน่นอนว่า โถสุขภัณฑ์ก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ อันนี้เป็นเซต complimentary นะคะ เดี๋ยวลองมาแกะดู เป็นอะไรเอ่ย ทาดามว้าว เขาเรียกว่าโมจิญี่ปุ่นหรือเปล่า โมจิหยดน้ำใสๆสักอย่าง เดี๋ยวเปิดให้นะคะ นี่มาแล้วค่ะ อันนี้น่าจะเป็นชาเขียว อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้เหมือนบราวนี่ค่ะ แล้วก็เป็น
วาราบิโมจิครับ
<laughs> อะไรนะคะ
วาราบิโมจิ
วาราบิโมจิค่ะ มีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำให้
ตัวนี้จะเป็นไดฟุกุครับผม
อ๋อ โอเค
ทานขนมคู่กับชาเข้ากันดีเลยค่ะ วิวสวยขนาดนี้เดินเล่นใส่ชุดยูกะตะถ่ายรูปกันดีกว่านะคะ มุมนี้ก็จะเป็นเหมือน ถ้าหนังจีนก็เป็นเหมือนโรงเตี๊ยมเลย <laughs> น่ารักดีค่ะ มีจักรยานด้วย <laughs> เก็บภาพไว้นะคะ ไม่ได้ไปญี่ปุ่นก็มาที่นี่แทนนะคะกลิ่นอายญี่ปุ่น 100% เลยค่ะ <laughs> เป็นไงคะ น่ารักไหม เหมือนมากๆเลยเนาะ ถ่ายรูปกันเพลินๆเลยค่ะ อากาศก็ดีมากประมาณ 18-19 องศานี้เป็นช่วงประมาณบ่าย 3 โมงแล้วนะคะ แล้วก็เขาบอกยังมีเป็ดว่ายน้ำให้ดูตอนเช้าๆด้วยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามคลิปหน้าเดี๋ยวมี่จะพาไปออนเซ็นนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ